สวัสดีกันด้วยนะครับ ท่านกำลังรับชม M O R M M O R P G Channel ครับ ในตอนนี้เราก็จะมาเล่นเอ่อ Head Soccer นะ ซึ่งเป็นเกมที่ปัญญาอ่อนแนวเอ่อเตะฟุตบอลนะ ก็ชื่ออยู่กับก็ชื่ออยู่ ชื่อชื่ออยู่อยู่แล้วนะก็ Head Soccer Soccer ฮะ Soccer Soccer นะ Sock ที่มันแปลว่าถุงเท้าครับ เกอร์ที่แปลว่าเกอร์ทุยโอเคนะเราก็จะมาเล่นทัวร์นาเมนต์กัน เราชนะอยู่แล้วครับในแมตช์นี้ฮะ อันนี้ต่อให้ผมใช้เกาหลีนะก็ยังชนะถ้าเรามาดูครับ โอเคนะปากดีไว้ก่อนนะไม่ต้องสนใจครับปากต้องดีไว้ก่อนนะ เออ ไม่เป็นไรครับปากดีไว้ก่อนฮะยังไงเราก็ชนะครับโอ้สบายสบายครับแค่นี้ ปากดีไว้ก่อนครับปากดีไว้ก่อนครับไม่ไม่มีปัญหาครับปากดีไว้ก่อน เสร็จแล้ว เห็นไหมครับปากดีไว้ก่อน นี่แหละครับปากดีไว้ก่อนครับ ปากดีไว้ก่อน ปากดีไว้ก่อนปากดีไว้ก่อนอือหือ ปากดีไว้ก่อนไม่ได้นะฮะนี่ต้องใช้ท่าท่าไม่ตายปากดีไว้ก่อนครับเป็นไงครับ เข้าแล้วนะครับในตอนนี้ปาก เกาหลีใต้ปะทะเกาหลีเหนือนี่ ปากไว้ก่อนนะโอ้โห สี่ต่อสองฮะเหลือแค่สามสิบห้าวินาทีโอ้โหครับนี่มันเป็นการฟุกชัดๆเลยนะปากต้องรีบไว้ก่อนครับไม่มีปัญหาครับ เห็นไหมครับเรา โดนนำแล้วครับไม่แล้วครับปากดีไปก่อนครับ เป็นไงครับปากดีไปก่อนชนะอีกแล้วครับสามหกโอ้โหแพ้แน่ ไม่เป็นไรครับปากต้องดีก่อนครับถ้าปากดีก่อนมันถึงจะดีครับนี่ครับเรายังไงเราก็ชนะครับปากดีไว้ก่อนเจ็ดศูนย์ว่ายังไง เข้าแล้วเป็นไงครับปากต้องดีไว้ก่อนครับอย่างที่ผมพูดนะปากดีไว้ก่อนหลังงานมันอย่าให้มันเตะ ปากต้องดีไว้ก่อนเห็นไหมครับผมบอกแล้วว่าปากต้องดีไว้ก่อนนะไม่ได้ฟุกแน่นอนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับโอเคครับปากต้องดีไว้ก่อนครับปากต้องดีไว้ก่อนเป็นไงครับปากต้องดีไว้ก่อน ปากเราต้องดีไว้ก่อนนะไม่ได้ฟุกครับเห็นไหมครับไม่ได้ฟุกจริงๆด้วย ปากดีไว้ก่อนครับ ปากเราต้องดีไว้ก่อนครับ เห็นไหมครับปากเราดีไปก่อน โอ้โหน่าเสียดายมากเลยครับในแมตช์นี้ปากต้องดีไปก่อนครับปากต้องดีไปก่อน ปากต้องดีไว้ก่อนครับอือหือน่าเสียดายมากครับหกต่อเก้าไม่มีปัญหาอือหือ ปากต้องดีไว้ก่อน เนี่ยต้องปากต้องดีไว้ก่อน ปากดีไว้ก่อนปากดีไว้ก่อนเออเออ ปากเราต้องดีไว้ก่อนครับในตอนนี้ ชนะแล้วครับ ไม่ได้ฟุกไม่ได้ฟุกปากดีไว้ก่อนปากดีไว้ก่อนครับในตอน เห็นไหมครับ ปากเราต้องดีไว้ก่อนฮะ โดนหนักเสมอหนึ่งหนึ่งครับ เขาเรียกว่า เอ่อ ผู้ที่มี ไอ คิว สูงสุดครับ สะท้อนกลับครับ เราไม่แนะนำที่ต้องมา ปากดีไว้ก่อนครับ ปากดีไว้ก่อน ปากดีไว้ก่อนครับ ปากดีไว้ก่อนครับ ปากดีไว้ก่อน ปากเราต้องดีไว้ก่อนครับ ไม่มีปัญหาครับ เตะไปก่อน ปากเราต้องดีไว้ก่อนครับ ไม่อยากจะโม้ ปากเราต้องไม่ดีไว้ก่อน ไม่ได้ฟุกครับ ตอนนี้ยังเสมอกันอยู่ครับ สามสาม เราถูกนำหนึ่งคะแนนนะครับ ปากยังไงปากก็ต้องดีไว้ก่อนนะ ชาร์จอะ เห็นไหมครับ ปากต้องดีไว้ก่อนครับ เอาไหมครับ เอาไหมครับ ยังไม่สะใจพอครับ ปากเราต้องดีไว้ก่อนครับ แม้ไม่ได้ครับ โดนนำแค่สองประตูเองครับ ปากต้องดีไว้ก่อนนะครับ ปากดีไว้ก่อนครับ ไม่ต้องสนอะไร ปากดีไว้ก่อน เห็นไหมครับ เราเสมอห้าห้านะครับ ไม่ถูกนำแล้ว ปากต้องดีไว้ก่อนครับ อื้อหือ ปากดีไว้ก่อนครับ ปากดีไว้ก่อน อื้อหือ ปากบอกแล้วครับ ปากต้องดีไว้ก่อนนะ ปากตีไปก่อนนะ เคลียร์ถึงรอบสุดท้ายแล้ว เราก็ยังไงเราก็ต้องชนะ เราก็ต้องชนะ เราก็ต้องชนะ ยังไงเราต้องชนะครับ ปากดีไปก่อนครับ อื้อหือ น่าเสียดายมากเลยนะเนี่ยตอนนี้ ปากต้องดีไว้ก่อนครับ อืม แพ้สองรอบแล้วเนี่ย มาครับ ปากต้องดีไว้ก่อนครับ ไม่แข่งกับใคร แข่งกับสเปนครับ ถึงแม้แข่งกับสเปน ปากก็ต้องดีไว้ก่อน โอเคครับ ไม่มีปัญหาครับ ปากดีไว้ก่อน เห็นไหมครับ ปากต้องดีไว้ก่อนจริงๆด้วยครับ ถึงแม้เจอประเทศอะไร ปากก็ต้องดีไว้ก่อน เป็นอันดับแรกครับ ปากต้องดีไว้ก่อน เห็นไหมครับ ปากดีไว้ก่อนครับ ปากดีไว้ก่อน ขี้เกียจบ่นนะ ปากดีไว้ก่อนครับ ปากดี ปากดีไว้ก่อนครับ แหมเงียบเลยอะ เอามาครับ ปากดีไว้ก่อนครับ ปากดีไว้ก่อน เห็นไหมครับ ปากดีไว้ก่อนจริงๆนะครับ ไม่ได้ฟุกนะเนี่ย รอบนี้ถ้าชนะนี่มันเรียกว่าซุปเปอร์ฟุกเลยนะเนี่ย ปากดีไว้ก่อนครับ อื้อหือ ยังไงเราก็ชนะนะ ปากต้องดีไว้ก่อน เหมือนเดิมนะ ปากต้องดีไว้ก่อน อ้าว เข้าตอนไหนวะ ปากต้องดีไว้ก่อนครับ ปากต้องดีไว้ก่อน ปากต้องวี ปากต้องดีไว้ก่อนครับ แหม ปากต้องดีไว้ก่อนจริงๆนะครับ ห้าต่อสามเนี่ย โกคู ปากดีไว้ก่อนครับ เอาอีกแล้ว อืมปากต้องดีไว้ก่อนครับ ไม่มีปัญหาปากต้องดีไว้ก่อน ปากต้องดีไว้ก่อน ปากดีไว้ก่อนครับในตอนนี้อื้อหือยังอึดอยู่อะ เอาชนะครับในรอบนี้นะเราสู้กับประเทศเอออะไรก็ไม่รู้นะ ปากต้องดีไว้ก่อนน่าจะฮ่องกง ปากต้องดีไว้ก่อนนะ ไม่สนนะทั้งนั้นปากดีไว้ก่อนดีกว่า โหยอะไรวะ ดีไว้ก่อนปากดีไว้ เอ้ย ปากดีไว้ก่อนนะปากดีไว้ก่อน ไม่มีปัญหาศูนย์ต่อสองไม่สนนะ ปากดีไว้ก่อนครับในตอนนี้ ปากดีไว้ก่อน ปากดีไว้ก่อน ปากปากดีไว้ก่อนนะเห็นไหมครับเสมอครับไม่ได้ฟุกเลยครับ ปากดีไว้ก่อนนะ เต็มเต็มเลยในตอนนี้ ปากต้องดีไว้ก่อนครับ อือหือเป็นไงครับโดนนำสี่ต่อสองนี่เราโหดมากเลยปากนำไป ปากต้องดีไว้ก่อน เห็นไหมครับเข้าอีกแล้วครับในตอนนี้ เข้าอีกแล้วครับไม่ได้โม้ ไม่ได้ฟุกนะ ปากต้องดีไว้ก่อนแน่แล้วก็แพ้ เห็นไหมครับ อาจจะชนะเว้ย ไม่ครับปากต้องดีไว้ก่อนครับในตอนนี้ เสมอนะ ปากดีไว้ก่อนเห็นไหมครับชนะแล้วครับอาจจะชนะ เฮ้ย ไม่นะ ปากดีไว้ก่อนเห็นไหมครับเราแพ้จนได้ แหมไทยแพ้ฮ่องกงช่างเถอะฮะ สำหรับวันนี้ต้องขอ เออขอบคุณคนที่ดูเนี่ยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ